เห็นสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับที่นี่อยู่ในเขตของอำเภอเมืองราชบุรีครับซึ่งด้านหลังของผมนะครับจะมีภูเขาอยู่สองลูกนะครับทางด้านลูกซ้ายมือเนี่ยเป็นเขาจปรนะครับหรือว่าเขาวังสะดึงส่วนทางด้านขวามือนะครับอันนี้จะเป็นเขาอุทยานวัดหนองหอยนะครับข้างบนเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะครับจะอยู่ข้างบนก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปนะครับหรือว่าขับรถขึ้นไปแล้วก็ไปสักการะก็ได้หรือว่าจะขึ้นไปแล้วเทควิวนะครับสามารถที่จะมองเห็นวิวรอบๆบริเวณแถบนี้ได้เลยที่บริเวณแถบแถบเขตนี้นะครับจะเป็นลักษณะของที่นาของชาวบ้านนะครับเพราะว่าบริเวณโซนนี้ครับก็จะมีตัว คลองชลประทานนะครับถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับตัวเมืองเดินทางเข้าตัวเมืองราชบุรีไปห้างสรรพสินค้าไปตลาดนะครับหรือว่าไปติดต่อข้าราชการอะไรเกี่ยวติดต่อเกี่ยวกับราชการอะไรต่างๆในตัวเมืองราชบุรีนะครับก็ระยะทางการเดินทางเนี่ยประมาณสิบกิโลเมตรเท่านั้นซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินที่อยู่บนพื้นที่นานะครับแล้วก็มีการปรับถมขึ้นมาสูงจากพื้นเดิมเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ในแปลงเนี่ยเราจะมีเรื่องของสาธารณูปโภค น้ำประปาขยายมาให้แล้วนะครับลูกค้าแค่ต่อมิเตอร์น้ำเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับไฟฟ้านะครับมีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยขยายมาให้ถึงหน้าแปลงลูกค้านะครับแค่มาติดตั้งมิเตอร์นะครับก็สามารถที่จะใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของแนวขอบเขตเนี่ยต้องบอกว่าที่ดินแปลงเนี่ยเรารังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำรั้วคาวบอยเป็นกั้นเป็นแนวให้รั้วคาวบอยนี่ก็สูงถึงสี่ชั้นเลยนะครับ มาตรฐานมากๆเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเราสามารถมองเห็นภูเขานะครับลูกนั้นคือเขาแล้งที่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับเขตของตำบลเขาแล้งอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับด้านหน้าที่เราเห็นนะครับแนวเขตอยู่ทางด้านแนวริมรั้วคาวบอยนะครับแล้วก็กว่าจะไปถึงถนนลาดยางนะครับก็จะเห็นว่ามีรัศมีของตัวถนนหรือว่าคลองชลประทานอยู่นะครับซึ่งตรงด้านบริเวณด้านหน้าตรงด้านเนี่ยก็จะมีคลองดินนะครับที่ อยู่ระหว่างแปลงที่ดินของเรากับตัวถนนลาดยางนะครับแล้วก็ตรงข้างริมถนนลาดยางก็จะมีคลองปูนอีกนะครับที่นี่เรื่องของน้ำเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับแปลงที่ผมยืนอยู่เนี่ยไม่ได้ติดสาธารณะแค่ด้านหน้าด้านนี้นะครับผม ยังติดด้านข้างและด้านหลัง ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีคลองส่งน้ำเล็กๆอีก เหมาะสำหรับใครที่สร้างบ้านสวนนะครับ หรือว่าอยากจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของคาเฟ่ร้านอาหารนะครับ เพราะว่าเรื่องของวิวเนี่ยสวยงามมาก แล้วก็อยู่ในท่ามกลางของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอยู่ท่ามกลางที่นานะครับ ซึ่งเวลาที่เรามาพักผ่อนเรามาอยู่ที่นี่ความรู้สึกเนี่ยจะให้กลมกลืนกับธรรมชาตินะครับผมแล้วก็มีวิวภูเขาให้เราได้เห็นแถมเรื่องของการเดินทางก็สะดวกสบาย ที่ดินแปลงนี้นะครับจะได้ถนนสาธารณะถึงสามด้านเลยทีเดียว แปลงนี้จะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมชิ้นเค้กนะครับหรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูก็ได้นะครับไม่ถึงกับเป็นสามเหลี่ยม เพราะว่าจะมีจุดตัดนะครับอย่างตรงด้านบริเวณด้านหน้านะครับติดกับตัวเส้นถนนลาดยางริมคลองชลประทานถึงเจ็ดสิบเก้าเมตรนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งซ้ายมือของแปลงนะครับจะมีความลึกเข้าไปเนี่ยยี่สิบเมตรส่วนทางด้านขวามือนะครับความลึกเข้าไปเนี่ยก็อยู่ที่สองเมตรนะครับทางด้านฝั่งขวามือที่ติดสองเมตรเนี่ยก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับแล้วก็อ้อมมาทางด้านหลังซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะกว้างอยู่เจ็ดสิบเก้าเมตรนะครับสองร้อยสิบเจ็ดตารางวานะครับราคาทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่หกแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นราคานี้เขาบอกได้เลยว่าฟรีค่าโอนนะครับเรื่องของราคาขายนะครับเราแจ้งราคาตามความเป็นจริงนะครับเฉพาะค่าโอนเนี่ยก็หลายหมื่นบาทแล้วนะครับผมคนที่สนใจนะครับในที่ดินแปลงนี้นะครับผมอยากให้ได้ลองเข้ามาดูเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางถ้าเกิดว่าคุณมาจากกรุงเทพนะครับจากบริเวณขนส่งสายใต้ใหม่มาจนถึงที่ดินแปลงนี้นะครับระยะการเดินทางเนี่ยก็เพียงแค่เก้าสิบหกกิโลเมตรเดินทางแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับมาถึงแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามาจากถนนเพชรเกษมจากถนนเพชรเกษมนะครับเลี้ยวเข้ามานะครับวิ่งเส้น ถนนแยกเจดีย์หักก็ได้แล้วก็มาตามถนนเส้นเขางูเบิกไพรนะครับจากถนนเพชรเกษมมาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยสิบสามกิโลเมตรเข้าไปตัวเมืองราชบุรีไปดูหนังไปโรบินสันนะครับหรือว่าจะไปบิ๊กซีนะครับก็ประมาณราวๆสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นแถมยังมีตลาดศรีเมืองตลาดใหญ่ตลาดโค้ยกี่นะครับโอ้โหถือว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่นกอล์ฟนะครับสนามกอล์ฟนะครับรอยัลราชบุรีคลับนะครับอยู่ใกล้เราเนี่ยเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็รวมไปถึงนะครับเส้นถนนเขางูเบิกไพรนะครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเราสามารถเข้าออกนะครับทางด้านเส้นวัดหนองหอยก็ได้นะครับผ่านตรงหน้าร้านกาแฟคนรักสวนเข้ามาทางวัดหนองหอยแล้วก็วิ่งตามด้านล่างของเชิงภูเขานะครับมาทางหมู่บ้านเขาวังสะดึงก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายมาจนถึงแปลงที่ดินได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งเส้นเขาช่องพรานนะครับตรงบริเวณถนนเขางูเบิกไพรนะครับจะมีซอยบ้านตากแดดอยู่เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาปั๊บนะครับเราก็จะผ่านหมู่บ้านบ้านคนมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมตามแนวริมทาง หนึ่งกิโลเมตรเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับต้องบอกว่าแปลงนี้นะครับคือแปลง เอ หก นะครับในโครงการหนองหอยนะครับสองร้อยสิบเจ็ดตารางวานะครับราคา หกแสนเก้าหมื่น แต่ถ้าใครมองว่าแปลงนี้นะครับเป็นชิ้นเค้กนะครับ ก็มีอีกแปลงหนึ่งนะครับให้ได้เลือกคือแปลง เอ สาม เนื้อที่สองร้อยตารางวาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าราคา หกแสนเก้าหมื่น ในโครงการนี้นะครับมีจำนวนจำกัดเพียงแค่หกแปลงเท่านั้นตอนนี้เหลือเพียงแค่สองแปลงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแปลงที่ดินนะครับที่อยู่ใกล้กรุงเทพมีความสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางไม่ไกลมากนะครับผมระยะไม่เกินร้อยกิโลเมตรก็ที่นี่เลยเพราะว่าเราห่างแค่เก้าสิบหกกิโลเมตรแล้วก็ในเรื่องของบริเวณรอบข้างมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวแถวนี้นะครับเพื่อนบ้านเนี่ยรวมกันแล้วเป็นร้อยหลังคาเรือนใครที่สนใจนะครับโทรหา ผมได้เลยนะครับหรือว่าจะทีมงานก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์อยู่ใต้ล่างนี้หรือจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับแล้วก็ตามด้วย เอฟ ซี ที่ย่อมาจากแฟนคลับแล้วก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม หรือตอนนี้นะครับทีมงานขึ้น คิว อาร์ Code ให้แล้วนะครับลูกค้าสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับมีสองจอก็สแกนตอนนี้ได้เลยหรือว่าจะแคปหน้าจอไว้ก่อนแล้วก็มาสแกนทีหลังก็ได้นะครับสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆเข้ามาได้เลยอะไรที่เป็นข้อสงสัยนะครับเรายินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าท่านมีปัญหาเรื่องที่ดินของท่านเองนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะครับผมแล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube Channel อย่าลืมนะครับท่านสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในครั้งถัดไปเดี๋ยววันหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่เขตอื่นโซนอื่นในเขตอำเภอต่างๆในของจังหวัดราชบุรีหรือเขตตำบลต่างๆนะครับท่านจะได้เห็นว่าโอ้ราชบุรีที่แบบนี้ก็มีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย